Na een lange periode, ja, zoals jullie weten, we hebben lockdown gehad en wij hebben uh, in de tempel niet echt een uh, ceremonie of feest kunnen organiseren. Dit is de eerste bescheiden feest, of ja, ceremonie uh, ter ere van um, Hoofd Boeddhabeeld, die wij straks naar binnen gaat halen. Okay. Een spannende tijd. En uh, weer een nieuwe pagina van de geschiedenis van Buddha Vihara Tempel in Purmerend. Wij hebben helaas niet zoveel mensen kunnen uitnodigen vanwege uh, coronamaatregelen. Dus vandaag uh, verwachten wij alleen um, ja, een handjevol uh, gasten. Voor de mensen die thuis zijn en niet kunnen komen, jullie kunnen via um, uh, live van de Facebook van de tempel volgen of eventueel de Facebook van คุณวศิน บุญมา of van คุณปริยา สุวรรณภูมินะคะขอบคุณมากนะคะพี่ปริยาที่ให้เกียรติมานะคะในวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่สำคัญนะคะที่ทำให้เราได้ทราบข่าวสารทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในวัดพุทธวิหารนะคะ Purmerend ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคะญาติโยมทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์นะคะสำหรับพวกเราชาวพุทธนะคะที่ได้ร่วมมือร่วมใจนะคะทำบุญสร้างโบสถ์ของเรานะคะเป็นโบสถ์ทรงไทยทรงที่สี่ในยุโรปนะคะนะคะแล้วก็เป็นโบสถ์ทรงไทยโบสถ์แรกในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะก็อย่างที่หลายๆท่านได้ทราบนะคะเมื่อปีที่แล้วต้นปีที่แล้วนะคะเราได้เซ็นสัญญากับบริษัทฟันไวเนนนะคะที่มาก่อสร้างโบสถ์นะคะโดยมีคุณมาร์เซลยงเกอร์สนะคะเป็นผู้ประสานงานนะคะเป็นตัวแทนของวัดประสานงานกับบริษัทฟันไวเนนผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะวันนี้คุณมาร์เซลไม่ได้มานะคะก็เนื่องด้วยเรามีกฎระเบียบนะคะสำหรับช่วงเวลาโคโรนาตอนนี้ที่ยังไม่ปกตินะคะเพราะฉะนั้นเเราก็จะมีประชาสัมพันธ์นะคะข้างหน้าก่อนจะเข้ามาก็ขอให้ทุกคนนะคะลงชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีเมลนะคะเพื่อเราจะได้ติดต่อไปถ้าเกิดว่ามีเหตุอะไรในวัดเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะร่วมมือร่วมใจกันรักษากฎระเบียบตรงนี้ไว้นิดนึงเพื่อความปลอดภัยของพระคุณเจ้าทุกรูปที่อยู่ในวัดนะคะคือว่าพระคุณเจ้าก็อยู่ในวัดเนาะท่านไม่ได้ไปไหน ไกลเพราะฉะนั้นหากท่านจะติดโคโรนาหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นเราที่เป็นพาหนะนำมาถวายท่านทีนี้เราก็ดูแลตัวเราเองนะคะเพื่อที่จะดูแลท่านแล้วก็คน รอบๆข้างเรานะคะ บริษัทโรงงานทำขนมปังของคุณนุชนะคะของสามีคุณนุชที่เป็นเหตุนี้ของวัดนะคะ ในระยะเวลาเกือบถึงหนึ่งปีนะคะเพราะฉะนั้นในการแกะพระพุทธรูปวันนี้ก็จะเป็นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอ่อเป็นอีกหนึ่งความเอ่อ ค่ะเอ่อ verrassing นะคะเป็นอีกหนึ่งความเอ่อที่เรา อยากจะทราบว่าท่าน อยู่ด้านในมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี มี เป็นยังไงบ้างนะคะ นะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้ทราบนะคะได้เห็นเป็นบุญตานะคะเห็นแต่รูปว่าสวยงามมากวันนี้เราก็จะได้เห็นเป็นบุญตานะคะ ค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะก็ได้ญาติได้เสาหลักของวัดนะคะสามสี่เสาแล้วนะคะนั่งด้านหน้าก็สวัสดีนะคะโอ้โห สวยๆทุกคนจำไม่ได้เลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่เต่านะคะแม่เต่าเอ่ย ใส่หน้ากากจำไม่ได้มองไกลๆมองไม่ค่อยเห็น <laughs> นะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวไปใกล้ๆเดี๋ยวจะเอ่ยชื่อทุกคนเลยค่ะนะคะทีนี้พูดถึงพระพุทธรูปนะคะพระประธาน นะคะในช่วงเวลาบ่ายโมงเก้านาทีก็จะได้เลิกนะคะเชิญท่านเข้ามาในโบสถ์นะคะแล้วก็จะมีพิธีตรงนั้นต่อไปนะคะยังไงวันนี้นะคะ ในช่วงเวลาของการบิณฑบาตเนี่ย เมื่อกี้นี้ก็ได้คุยปรึกษากับท่านพระอาจารย์แล้วนะคะการบิณฑบาตเราพระอาจารย์และพระ พระคุณเจ้าทุกรูปจะยืนนะคะแล้วเราจะเข้าแถวมานะคะโดยเราจะมีข้าวสุกอยู่ในมือส่วนของแห้งหรืออาหารอย่างอื่นเราจะมีพานวางไว้ด้านหน้านะคะเราก็จะเอาอาหารแห้ง น้ำหรือผลไม้ที่เราเตรียมมาที่ไม่ใช่ข้าวสวยนะคะวางไว้ในถาดนะคะเอ่อเสร็จแล้วเราก็เดินเข้ามานะคะเว้นระยะห่างนะคะเพื่อจะใส่บาตรให้กับพระคุณเจ้านะคะ ยังไงก็ขอความ ร่วมมือในตรงนี้ด้วยนะคะวาดแผนผัง นะคะ ที่ อาจจะแตกต่างไปจากเมืองไทยนะคะ เพราะว่าอย่างอย่างช่างเมืองไทยเนี่ยเขาจะเป็นอีกแบบนึงเนาะที่นี่ก็จะเป็นอีกแบบนึงง่ายๆคร่าวๆเข้ามาถึง ก็ติดตั้งไม่ได้นะคะติดตั้งไม่ได้แล้วก็ได้พระอาจารย์ใกล้รุ่งเนี่ยแหละค่ะมาประสานงานกับช่าง วีซ่านะคะสามปีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ท่านก็เรียนภาษาดัตช์เนาะตอนนี้ท่านวันนี้ท่านไปที่เยอรมันท่านไม่ได้อยู่กับเราที่นี่นะคะวันนี้เรามีพระทั้งหมดหกรูปนะคะโดยท่านกิติชัยประจำที่เยอรมัน ฉะนั้นส่วนพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ รอพาสปอร์ตนะคะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว <laughs> รอพาสปอร์ตอยู่ก็เนื่องด้วยโคโรนาเนาะใช้เวลาประมาณแปดเดือนถึงหนึ่งปีนะคะท่านก็จะเป็นพระรูปแรกที่ได้พาสปอร์ตดัตช์นะคะแล้วหลังจากนั้นท่านกิติชัยก็จะเป็นพระอีกรูปที่จะตามมานะคะ ยังไงก็นี่คือ เอ่อสิ่งสำคัญสำคัญ ของวัดพุทธวิหาร Purmerend อัมสเตอร์ดัมของเรานะคะที่อยากจะ บอกกล่าวให้ญาติโยมรู้นะคะให้พี่น้องรู้ว่า มีอะไรบ้างในวัดนี้นะคะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็เราทำอะไรกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้น
ไม่ได้ฟังคุณหมีเลยครับ
อ๋อเหรอคะคุณบอยเพิ่งมาอ่ะคุณบอยค่ะขอโยนไมโครโฟนให้คุณบอย
ใช่ อ๋อครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีนะครับทุกท่านครับ ตอนนี้ สิบโมงครึ่งแล้วครับ สิบโมงครึ่งพระอาจารย์มาพอดี คือมัวแต่ไปหาเทียนชนวนอยู่เลยนะครับ เลย เอ๊ะอยู่ตรงไหนเนาะ ไม่รู้ว่าเล่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันที่เก้าเดือนเก้านะครับ วันนี้วันพิเศษนะครับ เก้าเดือนเก้า ถ้าถ้าพวกเราที่มาก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าทางวัดก็ไม่ได้แจ้ง เป็นกิจจลักษณะไปถึงทางการนะครับ ว่าเราจะย้ายพระพุทธรูปวันนี้นะ เนื่องจากมาตรการของโควิดที่ก็กำลังยัง
เราย้ายเรานิมนต์ค่ะเรานิมนต์พระประธาน
ครับ ครับเจอแต่ฐานครับ
อ้าวโอ้ทำไมได้แม่เต่านี่โอ้โห
แต่เทียนเทียนมัน เทียนต้องหาเทียนครับ
ค่ะ
ครับแล้วแม่เต่าก็มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มาดูดฝุ่นเตรียมงานนะครับ ก็อนุโมทนานะครับ
สวยจนจำไม่ได้เลยค่ะแม่เต่าไปทำอะไรมา
ครับ พระ พระพุทธรูปนะครับเนี่ยข้างหลังที่เรากำลังมองตอนนี้ช่างกำลัง เตรียมพร้อมนะครับ คือเตรียมที่จะเคลื่อนย้าย ในเวลาโอ้หน้ากากมันหายใจไม่ออก เหนื่อยแทน
เหรอ ต้องใช้หน้ากากอนามัยนะคะ หน้ากากอนามัยนี่หายใจสะดวกมากเลยนะคะ De Boeddha heeft uh, in het begin schatten wij driehonderd kilo.
ครับ
Ja, ik eigenlijk schat vijfhonderd kilo. Maar uh, uiteindelijk waarschijnlijk acht tot negenhonderd kilo gaat wegen.
ครับ แล้วก็ความบังเอิญที่วันนี้วันที่เก้าเดือนเก้านะครับ พระประธานของเราองค์เนี่ยนะครับ ท่านลงเรือที่ท่าเรือของเตยเมื่อวันที่สี่ October ปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบเมื่อปีที่แล้วนะครับ สี่ October เนี่ยท่านลงเรือมา แล้วก็มาถึงรอตเตอร์ดัมเมื่อวันที่สิบหก November นะครับ หลังจากวันที่สิบหก November เราก็นิมนต์ท่านนะครับ ไปอยู่ที่
ใช้เวลาหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ จริงๆเขาประมาณว่า สี่สิบห้า วัน แต่ว่าท่านมาถึงเร็ว แล้วก็เรื่องราวของการขอ เอกสารต่างๆเนี่ยสำเร็จ แล้วก็ ง่ายมากจนเป็นที่ผิดคาดของเรา ซึ่งเราคิดว่าทุกอย่างจะยากด้วยกระบวนการของจะต้องไปขออนุญาตจากกรมศิลป์ขออนุญาตเอกสารต่างๆ แต่ทุกอย่างคล่องมากแล้วก็มาด้วยความเร็วนะครับพอมาถึงเนี่ยเราก็นิมนต์ท่านไปอยู่ที่โรงงานขนมปังของคุณนุชแดนนี่ก่อน เพราะว่าตอนนั้นเรากำลังสร้างโบสถ์ คือท่านไปประจำอยู่ที่โรงงานคุณแดนนี่ ยี่สิบ November นะครับ และท่านเราเราก็นิมนต์ท่านมาเมื่อวันที่ สี่ September รวมเวลาที่ท่านไปอยู่โรงงานขนมปังจนถึงมาวัดเนี่ย เก้า เดือน เก้า เดือนเป๊ะเลย วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า แล้วพระคุณเจ้า พระคุณเจ้า พระคุณเจ้านั่งนี่นะครับ อันนั้นพระพุทธรูป พระพุทธรูปก็ไปอยู่ที่ที่โรงงานขนมปังมา เก้า เดือนนะครับ ทีนี้
Oh, dat is ook een heel bijzonder verhaal. Um, de Boeddhabeeld, wat ik net zei, ongeveer achthonderd kilo uh, weegt. Normaal gesproken um, zou ongeveer vijfenveertig dagen uh, met de boot naar Nederland komen. Maar uh, vanwege uh, meeval met de wind en ook eventueel uh, vergunning vragen, papiervragen, aanvragen. Dat gebeurt zo snel en gemakkelijk. Dus in plaats van vijfenveertig dagen aan zee, um, zo ongeveer dertig dagen aan zee. Dus kom eigenlijk één à twee weken te vroeg. Hebben wij eigenlijk uh, niet verwacht. Op dat moment uh, moeten wij ook uh, gaat, uh, uh, beslissing nemen van waar gaat de Boeddhabeeld naartoe. De tempel is nog niet klaar. We hebben geen ruimte voor. Dus uiteindelijk hebben wij besloten om uh, de Boeddhabeeld naar een, uh, een broodfabriek te brengen. Uh, dat is uh, een bedrijf van Knut, de hele uh, de, boek, de uh, penningmeester van de tempel.
แล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะครับถึงประวัติบูรพาจารย์ทั้งสี่รูปผู้มีคุณาประการกับวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมนะครับ หลังจากที่พระอาจารย์ปรารภเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีพระสงฆ์จะสวดมาติกาบังสกุลนะครับทอดผ้าบังสกุล แล้วก็ให้พรนะครับ เสร็จแล้วก็จะลาพระสงฆ์จะบิณฑบาตทีนี้จะขอเรียนนะครับว่าการบิณฑบาตเนี่ยเราจะทำต่างจากที่พวกเราเคยทำปกตินะครับ จะกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ พระคุณเจ้าจะกราบนิมนต์มายืนตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกเราเนี่ยเข้าแถวแล้วก็เว้นระยะห่างกันนะครับ เพื่อที่ทั้งพระสงฆ์ด้วยพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็มาตรการในการที่เราอยู่ในช่วงโควิดนะครับ เพื่อความสะดวกพอใส่บาตรตรงนี้แล้วก็ออกไปนะครับ